ในโลกแห่งการทหารที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี มีอาวุธบางชนิดที่ไม่เพียงแต่โดดเด่นในด้านประสิทธิภาพ แต่ยังสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับอนาคต หนึ่งในนั้นก็คือยานเกราะที่ถูกเรียกว่ารถถัง สิ่งที่ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือสำคัญในการทำสงคราม แต่ยังเป็นตัวแทนของพลังและนวัตกรรมทางทหาร ตั้งแต่การเข้าสู่การใช้งานในทศวรรษที่ 1980 มีรถถังรูปแบบหนึ่งที่ไม่เพียงแค่เปลี่ยนแปลงวิธีการขับเคลื่อนในสนามรบ แต่มันยังกำหนดมาตรฐานใหม่ในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการป้องกัน การเคลื่อนที่ หรือพลังทำลาย และตั้งแต่ที่มันได้สัมผัสกับรสชาติแรกของสนามรบ มันก็ได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่มีใครอยากเจอ วันนี้ในช่วงเรื่องราวของเครื่องจักรสงคราม เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถถังของสหรัฐอเมริกา ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่แสนทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดในโลก M1 Abrams M1 Abrams รถถังหลักรุ่นที่ 3 ของสหรัฐอเมริกา ออกแบบและผลิตโดย Chrysler Defense ซึ่งปัจจุบันก็คือบริษัท General Dynamics พวกเขาตั้งชื่อให้กับรถถังตามนายพลเคลตัน เอบราม นายพลของกองทัพสหรัฐที่สั่งการปฏิบัติการทางทหารในสงครามเวียดนาม ระหว่างปี 1968 ถึง 1972 จุดเริ่มต้นของ M1 Abrams เราต้องเท้าความกลับไปในช่วงปี 1960 กองทัพสหรัฐและกองทัพเยอรมันได้ร่วมมือกันในโครงการอันทะเยอทะยาน เพื่อออกแบบยานเกราะที่จะมาแทนที่ทั้งรถถัง M60 ของสหรัฐและ Leopard 1 ของเยอรมนี เป้าหมายหลักคือการสร้างการออกแบบใหม่ที่มีความสามารถในการยิงที่ดีขึ้น เพื่อที่จะรับมือกับรถถัง T62 ใหม่ของโซเวียต และเพิ่มการป้องกันที่ดีขึ้นต่อปืนลำกล้อง 115 มิลลิเมตร และโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อกระสุนต่อต้านรถถังระเบิดแรงสูงของ T62 ผลลัพธ์จากความพยายามของทั้งสองชาตินำไปสู่การออกแบบรถถัง MBT-70 ซึ่งเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีใหม่ๆเข้าด้วยกัน ระบบการสั่นสะเทือนแบบไฮโดรนิวเมติกช่วยเพิ่มคุณภาพในการขับขี่แบบวิบาก และยังช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถยกหรือลดระดับตัวถังได้ ซึ่งมันมาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่กำลังขับเคลื่อน 1,500 แรงม้า ขับเคลื่อนการออกแบบที่สามารถทำความเร็วได้ถึง 69 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยเวอร์ชั่นของทางอเมริกามาพร้อมกับปืนรถถังขนาด 152 มิลลิเมตร โดยมีอาวุธระยะไกลหลักคือขีปนาวุธชิลิล่า อย่างไรก็ตาม แม้ว่า MBT-70 จะเป็นการออกแบบที่มีความสามารถสูง แต่ด้วยน้ำหนักและงบประมาณที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภายในปี 1969 ต้นทุนต่อหน่วยของโครงการนี้พุ่งทะยานขึ้นเป็น 5 เท่าของประมาณการเดิม ส่งผลให้กระทรวงกลาโหมสหรัฐตัดสินใจยุติโครงการนี้ และทางเยอรมันเองก็เห็นตรงกัน แต่ถึงแม้จะถูกยกเลิก อย่างไรก็ดี ทางกองทัพสหรัฐไม่ได้ล้มเลิกความตั้งใจในการพัฒนารถถังใหม่ของพวกเขาไป พวกเขาได้เริ่มทำงานในโครงการ MBT-70 ในรูปแบบที่เข้มข้นขึ้น ซึ่งพวกเขาได้กำหนดรหัสรถต้นแบบคันใหม่ด้วยรหัส XM803 แต่การเปลี่ยนแปลงในแผนของกองทัพบกก็ไม่เพียงพอที่จะบรรเทาเรื่องค่าใช้จ่ายในการพัฒนารถถังได้ และในที่สุดสภาคองเกรสก็ได้ยกเลิกโครงการ XM803 ในเดือนธันวาคมปี 1971 แต่ยังคงอนุญาตให้กองทัพจัดสรรเงินทุนที่เหลือเพื่อการพัฒนารถถังหลักคันใหม่ ในเดือนมกราคม ปี 1972 โครงการ XM815 ซึ่งเป็นโครงการพัฒนารถถังใหม่ของกองทัพสหรัฐได้เริ่มต้นขึ้นภายใต้การนำของพลตรีวิลเลียม เดโซบรีและกองกำลังรถถังหลัก คณะทำงานเฉพาะกิจนี้ได้รับการสนับสนุนทางเทคนิคจากกองบัญชาการยานยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์ซึ่งเริ่มตรวจสอบเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงสำหรับการออกแบบใหม่ โดยหนึ่งในเป้าหมายหลักคือการออกแบบรถถังที่สามารถต้านทานการโจมตีจากปืนโซเวียตภายในระยะ 800 เมตร และในมุม 30 องศาจากทั้งสองด้าน กองทัพบกสหรัฐได้กำหนดให้รถถังใหม่ติดอาวุธด้วยปืน M68 ขนาด 105 มิลลิเมตร Royal Ordnance L7 รุ่นลิขสิทธิ์ และ M242 Bushmaster ขนาด 20 มิลลิเมตร ถัดมาในฤดูใบไม้ผลิปี 1972 เดโซบรีได้รับฟังการบรรยายสรุปจากอังกฤษเกี่ยวกับชุดเกราะเบอร์ลิงตันซึ่งพัฒนาขึ้นใหม่และมีประสิทธิภาพดีเยี่ยมในการต่อต้านกระสุนระเบิดแรงสูง ในเดือนกันยายนเดโซบรีได้โน้มน้าวกองทัพให้รวมชุดเกราะใหม่เข้าไปในการออกแบบรถถังใหม่คันนี้จะต้องมีเกราะหนาประมาณ 60 เซนติเมตรซึ่งใหญ่กว่าเกราะของ M60 ที่หนาประมาณ 10 เซนติเมตรโดยนายพลเคลตัน เอบรามได้กำหนดน้ำหนักของรถถังใหม่ไว้ที่ 53 ตันซึ่งมากกว่าเป้าหมายเดิมที่ 45 ตัน อย่างไรก็ดีความพยายามในการพัฒนาที่บ้าคลั่งนี้ของกองทัพสหรัฐได้ทำให้ระบบจัดซื้อจัดจ้างของเพนตากอนในช่วงนั้นประสบปัญหาเนื่องจากพวกเขาต้องการการออกแบบที่ดีที่สุดทำให้มีความเคลื่อนไหวภายในกองทัพเพื่อให้ได้รับการออกแบบที่มีคุณภาพแต่ยังคงอยู่ภายใต้งบประมาณที่กำหนดดังนั้นกองทัพบกสหรัฐจึงกำหนดต้นทุนการออกแบบต่อหน่วยไว้ที่ไม่เกิน 57,790 ดอลลาร์ แนวทางใหม่ของเพนตากอนในการควบคุมการวิจัยและพัฒนาได้รับการแก้ไขด้วย XM1 โดยกลยุทธ์การเข้าซื้อกิจการก่อนหน้านี้เรียกร้องให้รัฐบาลต้องทำงานออกแบบจำนวนมากแต่ภายใต้กรอบการทำงานใหม่ผู้รับเหมาจะแข่งขันกันเพื่อเสนอราคาการออกแบบของตนเอง ในเดือนมกราคมปี 1973 กองทัพสหรัฐได้ออกคำขอสำหรับ XM1 ซึ่งเปลี่ยนชื่อมาจาก XM815 เพื่อรับข้อเสนอจากเอกชน ในเดือนพฤษภาคมปี 1973 Chrysler Defense และ General Motors ได้ยื่นข้อเสนอให้กับทางกองทัพสหรัฐ ทั้งสองบริษัทได้นำเสนอการออกแบบโดยใช้ปืน M68 ขนาด 105 มิลลิเมตร L7 ที่มีใบอนุญาตและ Bushmaster ขนาด 20 มิลลิเมตร Chrysler เลือกใช้เครื่องยนต์เทอร์ไบน์ Lycoming AGT 1500 กำลัง 1,500 แรงม้า ในขณะที่โมเดลของ GM ใช้พลังงานดีเซล 1,500 แรงม้า คล้ายกับที่ใช้ในรุ่น MBT 70 และ XM803 ของอเมริกา รถถังต้นแบบของรถถัง M1 Abrams ถูกส่งมอบให้กับกองทัพบกสหรัฐในปี 1976 โดยทั้ง Chrysler และ General Motors ซึ่งต่างติดอาวุธด้วยปืน M68E1 ขนาด 105 มิลลิเมตร โดยการทดสอบแบบตัวต่อตัวของรถถังต้นแบบทั้งสองได้เกิดขึ้นที่สนามทดสอบอาเบอร์ดีน ผลลัพธ์ของการทดสอบได้แสดงให้เห็นว่าโดยภาพรวมการออกแบบของ GM เหนือกว่า Chrysler ในด้านการป้องกันเกราะระบบควบคุมการยิงและระบบรักษาเสถียรภาพของป้อมปืนแต่ทั้งสองการออกแบบก็ยังคงมีปัญหาที่ต้องแก้ไขระหว่างการทดสอบชุดจ่ายไฟของรถถังต้นแบบทั้งสองถูกพบว่ามีปัญหาที่สำคัญเครื่องยนต์เทอร์ไบน์ของ Chrysler ใช้ระบบการนำความร้อนกลับมาใช้ใหม่เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงแต่จากการทดสอบพวกเขาพบว่าเครื่องยนต์ใช้เชื้อเพลิงมากกว่าที่คาดการไว้โดยเผาผลาญได้ถึง 3.8 แกลลอนสหรัฐต่อไมล์เช่นเดียวกับ GM ที่เครื่องยนต์ดีเซลของพวกเขาที่ใช้เทคโนโลยีแปรผันกำลังอัดต่อเนื่องแบบใหม่ซึ่งก็กินน้ำมันพอกัน เมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิปี 1976 การตัดสินใจเลือกการออกแบบของ GM ก็เสร็จสมบูรณ์ไปเป็นส่วนใหญ่ ทางกองทัพสหรัฐมองว่าด้วยการออกแบบของ GM นอกจากที่มันจะให้สมรรถนะโดยรวมที่ดีแล้ว อีกเหตุผลหนึ่ง พวกเขายังมีความกังวลเกี่ยวกับเครื่องยนต์ของ Chrysler ทั้งในด้านความน่าเชื่อถือ และการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง นอกจากนั้นแล้ว โครงการของ GM ยังมีราคาที่ถูกกว่าอยู่เล็กน้อย โดยรวมอยู่ที่ 208 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งต่ำกว่าเมื่อเทียบกับ 211 ล้านดอลลาร์จากการออกแบบของ Chrysler ในเดือนกรกฎาคมปี 1976 กองทัพบกสหรัฐได้เตรียมแจ้งสภาคองเกรสถึงการตัดสินใจเดินหน้าการออกแบบของ GM ซึ่งพวกเขาเพียงแค่รอการลงนามครั้งสุดท้ายจากรัฐมนตรีกลาโหมในขณะนั้น นั่นก็คือโดนัลด์ รัมเฟล 20 กรกฎาคม ปี 1976 เลขานุการกองทัพบกสหรัฐ มาร์ติน ฮอฟมัน และกลุ่มนายพล ได้เข้าพบกับบิล คลีเมน รองรัฐมนตรีกลาโหม และมัลคอม เคอรีผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย และวิศวกรรมกลาโหม เพื่อที่จะหารือเกี่ยวกับการตัดสินใจของกองทัพ หลังจากการเข้าหารือ พวกเขาประหลาดใจมาก เมื่อเคลเมน และเคอรีต่างวิพากษ์วิจารณ์การตัดสินใจดังกล่าว และต่างเรียกร้องให้ใช้เครื่องยนต์เทอร์ไบน์มากกว่าที่จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล รัมเฟลได้ยินข้อโต้แย้งจากทั้งสองฝ่ายในช่วงบ่าย เพื่อความชัดเจนในการตัดสินใจ ทีมของกองทัพบกต้องทำงานอย่างหนักตลอดทั้งคืน ในการเขียนบรรยายสรุปเพื่อนำเสนอต่อรัมเฟลในเช้าวันถัดไป และสุดท้ายการประกาศการเลือกการออกแบบของ GM ก็ได้ล่าช้าออกไปอีก 4 เดือน ภายในไม่กี่วันต่อมา GM ถูกขอให้นำเสนอการออกแบบใหม่ที่มีเครื่องยนต์เทอร์ไบน์ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการมอบรางวัลให้กับไครสเลอร์เนื่องจากพวกเขาเป็นผู้รับเหมาเพียงรายเดียวที่มีเครื่องยนต์เทอร์ไบน์และก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน ปี 1976 กระทรวงกลาโหมได้มอบสัญญาการพัฒนามูลค่า 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับบริษัทไครสเลอร์ หลังจากหลีกเลี่ยงการสูญเสียสัญญาได้อย่างหวุดหวิดไครสเลอร์เริ่มปรับปรุงการออกแบบที่รับแจ้งจากกองทัพ ส่วนประกอบราคาแพงถูกแทนที่ด้วยชิ้นส่วนที่มีราคาถูกกว่า นอกจากนี้ทางทีมงานของไครสเลอร์ยังได้เจรจาต่อรองต้นทุนที่ต่ำกว่าจากผู้รับเหมาช่วงของพวกเขาด้วย ซึ่งทำให้ราคาป้อมปืนของรถถังที่ออกแบบใหม่ลดลงเป็นพิเศษ แต่การปรับปรุงอื่นๆ มาจากสถานที่ที่ไม่คาดคิด เช่นถังเก็บน้ำมันไฮดรอลิก มูลค่า 600 ดอลลาร์ถูกแทนที่ด้วยถังเก็บน้ำมัน 25 ดอลลาร์ และไครสเลอร์ยังได้มีการส่งการออกแบบเวอร์ชันที่มีเครื่องยนต์ดีเซล AVCR 1360 อีกด้วย โดยการเสนอราคาใหม่ของไครสเลอร์อยู่ที่ 196 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งลดลงมาจาก 221 ล้านดอลลาร์ในข้อเสนอเดิม การผลิตเริ่มต้นด้วยอัตราต่ำของรถถัง M1 Abrams ได้รับการอนุมัติเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม ปี 1979 ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 1982 บริษัท General Dynamics ได้เข้าเทคโอเวอร์ไครสเลอร์หลังจากที่ไครสเลอร์ได้ผลิตรถถัง M1 ไปมากกว่า 1,000 คัน โดยระหว่างปี 1979 ถึง 1985 ได้มีการผลิตรถถัง M1 Abrams ทั้งหมด 3,273 คัน การผลิตเกิดขึ้นที่โรงงานกองทัพบกริมา ในเมืองลิมา รัฐโอไฮโอ ร่วมกับการผลิตที่คลังสรรพาวุธดีทรอยต์ที่โรงงานผลิตรถถังในเมืองวอร์เรน รัฐมิชิแกน ตั้งแต่ปี 1982 ถึง 1991 ลำดับถัดมาเราจะมาดูในส่วนของการพัฒนาอาวุธของ M1 Abrams ห้องปฏิบัติการวิจัยกองทัพสหรัฐภายใต้การดูแลของกองบัญชาการห้องปฏิบัติการกองทัพสหรัฐพวกเขามีส่วนสำคัญในการออกแบบกระสุนเจาะเกราะรถถัง M829A2 และยังมีส่วนช่วยในการปรับปรุงช่วงการโจมตีของอาวุธปืนหลัก จากข้อพิจารณาหลายประการทำให้กองทัพบกสหรัฐและผู้รับเหมาเลือกใช้ปืนมาตรฐาน M68 ขนาด 105 มิลลิเมตรของกองทัพบกสหรัฐมากกว่าที่จะเป็นปืนขนาด 120 มิลลิเมตร Rheinmetall RH120 ของเยอรมนี สำหรับ XM1 ปืนขนาด 105 มิลลิเมตรถูกเลือกเนื่องจากเป็นปืนที่เล็กที่สุดเบาที่สุดและยังมีค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด กระสุนพลังงานจนใหม่ที่กำลังพัฒนาโดยกองทัพพวกเขาสัญญาว่าจะขยายประโยชน์ของปืนไปสู่อนาคต นอกจากนี้การพัฒนาอย่างต่อเนื่องสำหรับ XM1 มันจะช่วยอัปเกรดปืนอื่นๆทุกกระบอกในนาโต้โดยอัตโนมัติ ในปี 1975 การทดลองปืนไตรภาคีระหว่างอังกฤษ สหรัฐ และเยอรมันทำให้เกิดข้อสงสัยในกระทรวงกลาโหมสหรัฐ พวกเขาคิดว่าณจุดหนึ่งในอนาคต ปืนขนาด 120 มิลลิเมตรของการออกแบบบางอย่างจะต้องถูกเพิ่มเข้าไปในรถถังของพวกเขาในอนาคต ด้วยเหตุนี้ไครสเลอร์และ GM จึงได้ทำการเปลี่ยนแปลงรถถังในระหว่างการพัฒนาเพื่อให้เข้ากันได้กับปืนหลักที่หลากหลาย ซึ่งในที่สุดวันนั้นก็มาถึงเมื่อวันที่ 31 มกราคม เลขาธิการกองทัพบกได้ประกาศว่าปืนของ Rheinmetall ขนาด 120 มิลลิเมตรจะถูกนำมาติดตั้งกับ XM1 สำหรับเวอร์ชันการผลิตในอนาคต มาในส่วนของการใช้งานทางทหาร M1 Abrams เข้าประจำการในสหรัฐเมื่อปี 1980 และทำหน้าที่เป็นรถถังต่อสู้หลักของกองทัพสหรัฐถูกใช้ครั้งแรกในการรบในช่วงสงครามอ่าว M1 Abrams ยังคงไม่ได้รับการทดสอบในการต่อสู้จนกระทั่งเกิดการปะทุของสงครามอ่าวในปี 1991 ระหว่างปฏิบัติการพายุทะเลทรายรถถังเอบรามชุดแรกที่มาถึงซาอุดีอาระเบียในเดือนสิงหาคมปี 1990 ในช่วงต่อเติมสงครามคือรถถัง M1 และ IPM1 ที่มาพร้อมกับปืน 105 มิลลิเมตร รถถังเอบรามปืน 105 มิลลิเมตรทั้งหมดยกเว้น2กองพันได้ถูกแทนที่ด้วยรถถัง M1A1 ก่อนการรุกรานของอเมริกาในเดือนมกราคมปี 1991 รถถังรุ่น M1A1 ประมาณ 5,000 คันได้ถูกผลิตขึ้นระหว่างปี 1986 ถึง M92 โดยพวกมันมีจุดเด่นคือปืนใหญ่ลำกล้องเรียบ M256 ขนาด 120 มิลลิเมตรเกราะที่ได้รับการปรับปรุงใหม่รวมถึงมีระบบป้องกัน CBRN โดยรถถัง M1 และ M1A1 มีจำนวนทั้งสิ้น 9,000 คันด้วยราคาประมาณ 4.3 ล้านเหรียญสหรัฐต่อหน่วยโดยทางกองทัพสหรัฐได้ส่ง M1A1 จำนวนกว่า 1,956 คันไปยังซาอุเพื่อมีส่วนร่วมในการปลดปล่อยคูเวต ทันทีที่ไปถึง M1A1 ได้แสดงความเหนือกว่าต่อรถถัง T-54 T-55 และ T-62 ในยุคโซเวียตของอิรักเช่นเดียวกับรุ่น T-72 ที่นำเข้าจากสหภาพโซเวียต M1A1 สามารถสังหารรถถังอื่นๆได้ในระยะเกิน 2.5 กิโลเมตรซึ่งเป็นระยะที่มีความสำคัญในการต่อสู้กับรถถังโซเวียตรุ่นก่อนหน้าในปฏิบัติการพายุทะเลทรายเนื่องจากระยะที่มีประสิทธิภาพของปืนหลักในรถถังโซเวียตและอิรักน้อยกว่า 2 กิโลเมตรซึ่งนั่นหมายความว่ารถถังเอบรามสามารถโจมตีรถถังอิรักได้ก่อนที่ศัตรูจะเข้าสู่ระยะซึ่งเป็นข้อได้เปรียบที่ชัดเจนในการรบประเภทนี้ รถถัง M1 Abrams เป็นหนึ่งในรถถังที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดในโลกนับตั้งแต่มันเข้าประจำการครั้งแรกในสหรัฐซึ่งนอกจากอาวุธเชิงรุกแล้วในด้านการป้องกันของมันก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเกราะชอปบัมเป็นหัวใจหลักของระบบป้องกันของเอบรามเกราะนี้เป็นเกราะผสมคอมโพสิตประกอบขึ้นด้วยแผ่นโลหะหลายชั้นและวัสดุเซรามิกที่ได้รับการจัดเรียงอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อดูดซับและกระจายพลังงานจากการโจมตีมันให้การป้องกันที่เหนือกว่าต่อกระสุนปืนใหญ่และระเบิดต่อต้านรถถังนอกจากนี้เอบรามยังมีการออกแบบที่ช่วยลดโอกาสที่จะถูกเจาะทะลุโดยกระสุนที่มีพลังงานจลน์สูง ซึ่งนอกจากเกราะที่มีประสิทธิภาพสูงของเอบรามแล้วป้อมปืนของมันยังติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดควัน M250 6 ลำกล้องโดยมีเครื่องยิงลูกระเบิดในแต่ละด้านโดยระเบิดจะทำให้เกิดควันหนาทึบที่ปิดกั้นทางภาพและความร้อนจากเครื่องสแกน นอกจากนี้เครื่องยนต์ของเอบรามยังติดตั้งระบบควันไอเสียของเครื่องยนต์ที่ถูกสั่งงานโดยคนขับเมื่อเปิดใช้งานเชื้อเพลิงจะถูกพ่นเข้าไปในไอเสียของกังหันร้อนทำให้เกิดควันหนาทึบ รถถัง M1 Abrams ได้รับการออกแบบให้สามารถปกป้องตัวเองจากภัยคุกคามจากอาวุธนิวเคลียร์ชีวภาพและเคมีหรือที่เรียกกันว่าระบบป้องกัน CBRN ระบบป้องกันนี้จะช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถดำเนินการในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามเหล่านี้ได้อย่างปลอดภัย และภายในของเอบรามยังมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติภายในห้องเครื่องและห้องปืนใหญ่ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงของไฟไหม้และในส่วนของภายนอกก็ยังมีการจัดวางอุปกรณ์เซ็นเซอร์และกล้องมองหลังรอบทิศทางเอาไว้รอบคันทำให้เอบรามมีความสามารถในการตรวจจับภัยคุกคามในมุมอับสายตาซึ่งช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถเห็นสภาพแวดล้อมรอบตัวได้ดีขึ้น หลังจากความสำเร็จของรุ่น M1A1 สหรัฐอเมริกาได้อัปเกรดรถถังของพวกเขาให้ยกระดับไปอีกขั้น ในรุ่น M1A2 พวกเขาได้ติดตั้งเครื่องตรวจจับความร้อนให้กับกล้องเล็งของผู้บัญชาการรถถัง สถานีอาวุธ GPS ชุดควบคุม และจอแสดงผลแบบครบชุดที่เชื่อมโยงกันด้วยบัสข้อมูลดิจิทัล การอัปเกรดเหล่านี้ทำให้ M1A2 มีระบบควบคุมการยิงที่ได้รับการปรับปรุง และทางสหรัฐยังมีแพ็กเกจเพิ่มประสิทธิภาพให้กับระบบ โดยพวกเขาเรียกชื่อรถถังรุ่นปรับปรุงว่า M1A2 SEP ที่ได้มีการเพิ่มเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกหลายอย่างเข้าไปอีก จนถึงทุกวันนี้ M1 Abrams ยังคงได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากกองทัพสหรัฐ และยังคงถูกใช้งานในหลายกองทัพทั่วโลก วิวัฒนาการของ Abrams มันเริ่มต้นจาก M1 Abrams ต้นแบบที่มีปืน M68 ขนาด 105 มิลลิเมตรและเกราะชอบบัมที่เป็นนวัตกรรมใหม่ พัฒนามาเป็น M1A1 Abrams ที่นำเสนอปืนขนาด 120 มิลลิเมตรเกราะที่ได้รับการปรับปรุง และระบบป้องกัน CBRN พัฒนาจนมาเป็น M1A2 Abrams ที่มีการปรับปรุงระบบสื่อสาร การควบคุมการยิง เพิ่มความแม่นยำ และปรับปรุงประสิทธิภาพ จนปัจจุบันมันได้ถูกพัฒนามาสู่รุ่น M1A2 SEP ที่ได้รับการอัปเกรดทางเทคโนโลยี เช่นระบบสื่อสารดิจิทัล และเทคโนโลยีมองกลางคืนที่ดีขึ้น อีกทั้ง M1 Abrams ยังมีรุ่นย่อยลึกลงไปอีกหลายรูปแบบสำหรับวัตถุประสงค์ต่างๆ และล่าสุดในเดือนกันยายน ปี 2023 กองทัพสหรัฐประกาศว่าได้ยกเลิกรถถังรุ่น M1A2 SEP V4 ที่เคยวางแผนเอาไว้ และจะเปลี่ยนเส้นทางทรัพยากรไปยังรถถัง Abrams รุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า M1E3 แทน ซึ่งผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่ามันจะมีน้ำหนักที่เบา และมีความคล่องตัวที่สูงกว่ารุ่นก่อนๆ การพัฒนาที่ต่อเนื่องของ Abrams มันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของกองทัพสหรัฐในการปรับปรุงอาวุธยุทโธปกรณ์ของพวกเขาให้ทันสมัยควบคู่ไปกับการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหาร ซึ่ง M1 Abrams ไม่เพียงสำคัญแต่สำหรับกองทัพสหรัฐเท่านั้น แต่มันยังเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความก้าวหน้าในด้านเทคโนโลยีทางทหารของโลก ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางในเรื่องราวนี้กับเรา อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเราเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวประวัติศาสตร์ดีๆของเราอีกในอนาคตสำหรับวันนี้ช่องวอร์โซนก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ